มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่าเยี่ยมยอดเลย
กินกันกินกัน
มามา
มามา
มามามา
เ
เฮ้ย
ฮ้ย
เฮ้ย มึงเอาตังค์ที่ไหนซื้อเนี่ย
เอาโถก็ตังที่คงให้มาสองร้อยค่ารถไง
อ่า
ซื้อขนมกินกัน
หมดเลยป่ะ
หมดจะเหลือละ
อ้าว เฮ้ย
อ้าวอะไรอ่ะ
สองร้อยมึงซื้อหมดเลยเหรอ
ทั้งหมดแล้วกูหิว
มึงบ้าปะเนี่ย
ทำไม
แล้วมึงจะเอาเงินที่ไหนใช้ต่อ
โอ้โหแจ๊คเอ้ย แจ๊คฟุ้งซ่านนะแจ๊ครู้ป่ะแจ๊คฟุ้งซ่านมากเลย
มึงบ้าเรื่องอะไร
คิดอะไรมากวะเนี่ยกินไปเถอะใช้ไปเลยเดี๋ยวอีกหน่อยจะเป็นดาราเราอยากกินอะไรก็ได้กินอยากใช้อะไรก็ได้ใช้
เออ
โอ้ไอ้เนี่ยผงผง
จริงป่ะว้ายมาแล้ว
กินกินเอา
เฮ้ย กี่โมงแล้ว
ตอนนี้เก้าโมงแล้วป่ะ
มึงดูอะไรมึง
ดูพระอาทิตย์ไง
มึงรู้ได้ไง
โอ้ไอ้กูเลี้ยงควายอยู่บ้านนอกนะกูรู้เลยแต่มองพระอาทิตย์รู้เลยกี่โมง อีกสักแป๊บนึงได้ยินเสียงระฆังเง่งเง่งเง่งเพลพระฉันข้าว
ว่าเก้าโมงครึ่งแล้วแหละประมาณนั้น
มามา
รอสักแป๊บเดี๋ยวคงมาแหละรถมันติดหรือเปล่า
เฮ้ย ไอเด็กสองคงนี่มันยังไงวะเนี่ย นักเก้าโมงนี่จะเสียบโมงอยู่แล้วยังไม่มา อยากจะเป็นดาราแต่ไม่รักษาเวลาเลย มึงทำตัวอย่างเงี้ย แล้วเมื่อไหร่มึงจะดังเหมือนกูสักทีนี่นักครั้งแรกนะเนี่ย แม่งเอ้ยเสียเวลาชิบหายเลยไม่รอแล้วไปดีกว่า